You're listening to Phyathai Health Facts Podcast สุขภาพจากโรงพยาบาลพญาไทที่จะพาคุณไปรู้จักร่างกายตัวเอง ในแง่มุมที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
สวัสดีครับพญาไท Health Fact Podcast EP นี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องของหลังคดนะครับแต่ว่า EP ที่แล้วเราคุยกันไปในเรื่องของหลังค่อมนะฮะถ้าเกิดใครที่ยังไม่ดูหรือว่าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็สามารถดูย้อนกลับไปกันก็ได้นะครับแต่วันนี้ครับเรามาคุยกันเรื่องของหลังคดว่ามันเกิดจากอะไรรวมถึงส่งผลไม่ว่าจะเป็นทั้งกับเด็กรวมถึงผู้ใหญ่เนี่ยอย่างไรกันบ้างต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่อยากให้ทุกคนหันมาใส่ใจเหมือนกันนะครับวันนี้เหมือนเดิมครับอยู่กับคุณหมอเอกนะครับนายแพทย์กฤษกรศรีสมศัลยแพทย์เฉพาะทางกระดูกและข้อโรงพยาบาลพญาไทพหลโยธินคุณหมอเอกสวัสดีครับ
สวัสดีอีกครั้งครับ
เจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับจริงๆก็เราก็อัดต่อกันเลยนี่แหละนะครับ <laughs> เรามาคุยถึงเรื่องหลังคดกันต่อแล้วกัน
ครับ
คำว่าหลังคดเนี่ยคุณหมอเรานิยามมันยังไงครับ
โอเคหลังคดก็คือเอางี้ EP ที่แล้วหลังค่อมใช่ไหม
อือฮึ
เรามองจากทางด้านข้าง
อย่างนี้หลังค่อมเป็นอย่างนี้
เราก็จะรู้ว่าแบบนี้คือค่อม
ครับ
แต่หลังคดนี่คือเรามองจากทางด้านหน้า
อ่าฮะ
บางทีก็มองออกบางทีก็มองไม่ออก มองออกก็คือ
อ๋อโอเค
อาจจะไหล่เบี้ยวพอลุกขึ้นมาเอวเบี้ยว
อ๋อ
จะมองออกได้ก็ต่อเมื่อมีเทคนิคในการตรวจร่างกายจริงๆมันมี
ครับ
screening test อยู่เดี๋ยวก็คงพูดต่อไปหรือ ไปเอ็กซเรย์ไม่ว่าจะเป็นเอ็กซเรย์ check up สุขภาพประจำปีแล้วเอ็กซเรย์ปอดถูกไหม แล้วคุณหมอดันเอ๊ะ ปกติเอ็กซเรย์ปอดมันจะโฟกัสปอด
ครับ
มันจะไม่เห็นกระดูกสันหลังชัดแต่คุณหมอบางคนตาไวครับเอ๊ะหลังคดนี่นา แบบนี้ก็ สังเกตได้เหมือนกัน
โดยปกติถ้าเกิดเราไปดูกระดูกสันหลังเราปุ๊บเนี่ยมันก็จะตรงๆแบบนี้ใช่ไหมคุณหมอ
ตรงครับใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดคดมันคือมันจะ
โอเคคือคนไข้เนี่ยคืออย่างที่บอกครับว่าหลังค่อมเนี่ยมันสังเกตง่าย เพราะว่าเรามักจะเห็นคนทางด้านข้างมากกว่าถูกไหม
ครับ
ยกเว้นว่าเราเห็นเขามาตรงหน้าแล้วเนี่ย ถ้าหลังคดอันนั้น ไม่ได้มีความชัดเจนมากบางทีเราไม่เห็นนะแล้วยิ่งใส่เสื้อผ้ายิ่งใส่กระโปรงยิ่งใส่ชุดสวยๆเนี่ยมองไม่เห็น
อืม ใช่ เพราะบางครั้งถ้าเกิดเราไปดูคนเราเนาะเวลาทีถ้าเกิดเราไปตัดสูทอย่างเงี้ยเขาก็จะตัดออกมาให้มันดู balance กันเพื่อไป่กลบจุดด้อยของเราที่มัน
ใช ใช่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 
เอียงไปแบบนี้
แต่ถ้าสมมติถอดเสื้อมาแล้ว หรือว่าใส่เสื้อ sport bra หรือว่าใส่ชุดออกกำลังกายบางคนจะมาด้วยไหล่ไม่เท่ากัน
อืม
บางคน ยืนเบี้ยว ล่าสุดมีเทรนเนอร์เดินเข้ามาสะกิดผมออกกำลังกายเนาะ พี่หมอช่วยดูลูก train ผมให้หน่อยเนี่ย ทำไม หลังมันไม่เท่ากัน
อ่าฮะ
เพราะว่าใส่ sport bra แล้วตอนที่เขาทำท่า pull down ครับมันเห็นว่ามันปูดขึ้นมาชัดเจน
อ๋อ
อันนี้ก็ตกใจมาเอ็กซเรย์ก็จะเห็นว่ามันคด
เพราะฉะนั้นเวลาที่เรา ยืนอย่างเงี้ยผมสามารถ check up ตัวเองได้ว่าโอเคถ้าเกิดเรามองกระจกปุ๊บถ้าเกิดเราเอียงหน่อยหนึ่งปุ๊บอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดเราดึงมันกลับขึ้นมาล่ะคุณหมอ
โอเค
ดึงให้มัน balance แบบขี้โกงหน่อยอะไรเงี้ยมันยังคดอยู่ไหมครับ
โอเค อ่า มันก็จะไม่ธรรมชาติคือธรรมชาติเนี่ยเขาเรียกว่าการ compensate เนอะสมมติว่าหลังเราคดร่างกายก็จะ compensate เราให้ไหล่เราเอียงมา เพื่อที่จะลดจุดที่มันคดความปวดนะหรือว่าความไม่ balance แต่ถ้าเราไปยักไหล่แก้สุดท้ายก็จะมาด้วยอะไรครับปวดไหล่เรื้อรัง
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเช็คคือเรายืนท่าที่มัน ปกติของเรารู้สึกสบาย
ปกติเลย ครับจริงๆแล้วคนอื่นเช็คอาจจะเห็นชัดกว่าอย่างที่บอกทุกๆเคสที่มาเนี่ยคือคนอื่นบอกทั้งนั้นเลยอย่างเช่น
ครับ
ก้มไปหยิบของแล้วเอ๊ะทำไมหลังมันไม่เท่ากัน
อือฮะ
หลังมันปูดไม่เท่ากันเวลาก้มเนาะเวลาปกติเวลาเราก้มใช่ไหมครับก้มหยิบของข้างหน้าเราเห็นจากคนจากข้างหลัง ตรงช่วงอกมันจะ curve ชัดเจนสวยๆอย่างเงี้ยครับแต่บางคนกลายเป็นหนอกขึ้นมา
อืม
อันเนี้ยก็หลังคดครับชัวร์ครับประมาณนั้น
ครับ แล้วสาเหตุล่ะครับมันเกิดจากอะไรได้บ้าง
คือถ้าจะพูดภาพกว้างๆเลยนะของหลังคดนะครับมันก็จะมีสาเหตุ หนึ่งจากตัวกระดูกเองหรือจาก การที่มีสมองผิดปกติหรือว่าจากการที่มีเส้นประสาทผิดปกติพวกนี้ก็คืออาจจะเป็นเยอะแล้วก็อาจจะเป็นร้ายแรงเห็นตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ก็แปลว่าเขาเป็นมาตั้งแต่เกิด
ใช่ครับแต่คนไข้เหล่านี้ที่เป็นมาตั้งแต่กำเนิดเนาะก็จะโดนคุณหมอจับรักษาแหละ
อืม
ก็คือมีความผิดปกติของกระดูกเองหรือมีความผิดปกติของการเจริญเติบโตรวมไปถึงสมองผิดปกตินะครับแต่ในรายที่เจอได้บ่อยที่มากๆเลยนะครับก็คือเป็นเอง
ครับ อืม
ไม่ทราบสาเหตุ เริ่มตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นป.6 ม.1 ม.2 มีทั้ง ที่คุณพ่อคุณแม่สังเกตได้เอง หรือ คนไข้เองอ่ะเดินเบี้ยวใส่เลย แล้วคุณหมอแล้ว ก็มีคนบอกเพื่อนอาจจะบูลลี่ว่าเอ๊ะทำไมตัวเบี้ยวตัวเอียงทำไมตัวคด
งั้นแปลว่าเขาต้องเป็นเยอะ
โอเคแต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้เป็นเยอะพวกนี้คือกระดูกปกติครับแต่มันเป็นเองเนี่ยเขาก็มีทฤษฎีว่าอาจจะเกิดจากผู้หญิง ช่วงอายุวัยรุ่นช่วงนั้นนะครับ จะโตเร็วกว่าผู้ชายสังเกตไหม
อือฮึ
ช่วงป.6 ม.1 ม.2 เนี่ยผู้หญิงจะตัวใหญ่แล้วก็สูงเร็วกว่าผู้ชายผู้ชายจะตัวเตี้ยหมดเลยเขาก็สันนิษฐานว่าก็เรียกว่า growth spurt มันโตเร็วและโตขึ้นมาแบบ imbalance คือไม่เท่ากัน กล้ามเนื้อซ้ายอาจจะยืดมากกว่าขวาอาจจะกล้ามเนื้อขวาอาจจะแข็งแรงน้อยกว่าอาจจะมีกิจกรรมหรือว่าอะไรบางอย่างทำให้ตัวเด็กเองเนี่ยมีบาดเจ็บหรือว่ามีความเขาเรียกว่าเหมือนเดิมนั่งหลังค่อม บางนั่งไขว่ห้างติดท่าใดท่าหนึ่งมากเกินไปสุดท้ายก็อาจจะโตมาด้วยหลังคดเหมือนกัน สุดท้ายเลยคือกลุ่มที่อายุเยอะแล้ว เป็นตอนอายุแบบอายุเยอะแล้วอะครับเรียกว่าแก่ไม่ได้แล้วกัน
คือเท่าไหร่ครับคุณหมอ
อายุเยอะแล้วครับสมมติว่าเป็นตอนอายุ30เงี้ยขึ้นไป
เยอะแล้วเหรอคุณหมอ
สมม
อ๋อเรื่องผมเยอะแล้วเยอะแล้วโอเค
ติ 40 50 พวกเนี้ยใช่ก็อาจจะเกิดได้จากสาเหตุของการที่ว่าหมอนรองกระดูกเสื่อม
อืมผมเป็นนะครับทุกคน
พอเสื่อมปุ๊บสมมติมันเสื่อมฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่เท่ากันใช่ไหมร่างกายก็จะปรับตัว ให้ฝั่งที่เสื่อม น้อยกว่าทำงานเยอะกว่า เพราะฉะนั้นมันอาจจะคดได้
เราก็จะพยายามนั่งให้มันไม่เจ็บ
แล้วก็จะเอียง ใช่ใช่นั่ง
หามุมให้มันนั่งแล้วมันสบายก็จะอย่างนี้
ใช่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 ก็คือ
มันก็จะตัวก็จะเอียงซ้าย
ใช่ก็คือเป็นสาเหตุจากตัวหมอนรองกระดูกใช่ไหมครับหมอนรองปิ้นบางคนอาจจะเคยปิ้นก็จนเบี้ยวเหมือนร่างกายมันหนีความปิ้นถูกไหมเป็นมานานๆแล้วไม่ได้รักษามันก็จะเบี้ยวค้างพวกนี้ก็คือเป็นจากหมอนรองกระดูกแต่รักษาได้ไหมรักษาได้อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่เรา คุณน้าคุณอาเรานะครับที่แบบค่อยๆคดไปเรื่อยๆจากอะไรฮะจากความเสื่อมของกระดูก จากความเสื่อมของหมอนรองกระดูกนะครับพวกนี้บางทีมาเจอโดยบังเอิญเหมือนกัน มาหาหมอด้วยปวดหลัง
ครับ
หมอจับเอ็กซเรย์ท่านอนบางทีไม่เจอนะ แต่พอจับยืนปุ๊บ ทรุดเลยคดเป็นตัว S เลยล่าสุดก็มีเหมือนกันนะครับ เมื่อสัปดาห์ก่อน จับเอ็กซเรย์ไปปุ๊บคนไข้หูดับไปเลยครับว่าโอ้ตกใจหลังคดเป็นคนไข้เป็นคุณพี่อายุประมาณสัก50กว่าอย่างเงี้ยบอกว่าไม่เคยเป็นมาก่อนเลยทำไมถึงเป็นได้ขนาดนี้แล้วก็คนไข้ก็หูดับแล้วก็พูดอะไรก็ไม่เข้าเลยครับคือกลายเป็นแบบว่าน้ำตาซึมเลยอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันแต่ผมก็จะบอกว่าโอเคพี่มันก็เป็นไปตามธรรมชาติพออายุเยอะแล้วเนาะฮอร์โมน
ตกใจ
drop กระดูกบาง พี่มีหมอนรองกระดูกเสื่อมมันก็มีบ้างอยู่แล้วแต่ถ้าพี่ไม่ได้มีอาการอะไรนอกจากปวดหลัง ก็รักษาได้ครับไม่มีปัญหาหลังคดเนี่ยปล่อยมันไปครับ
แล้วเมื่อกี้คุณหมอบอกว่าหลังคดเป็นตัว S
อืม
เพราะฉะนั้นมันมีหลายแบบเหรอครับมันมี A ถึง Z เลยไหมครับ
มัน ไม่มีตัว A ถึง Z ครับ
อ๋อ ครับ
มีมันก็จะมีตัว S มีตัว C
อ๋อมันต่างกันยังไงครับ
คือตัว S ก็คือ อกชิดไปทางขวาเอวชิดไปทางซ้าย
อ๋อมันตัว S แบบหุ่นเชะอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นคนไข้ที่เป็นตัว S เนี่ยบางทีไหล่เท่ากัน จะสังเกตลำบาก ก็เป็นเหตุว่าทำไมคุณพี่อายุ 40-50 กว่าทำไมถึงมาเจอตอนอายุนี้แล้ว เพราะว่ามัน balance กันพอดี
สมมุตินะครับว่าเดี๋ยวนี้เราเห็นบางคนที่แบบยืนโพสท่าถ่ายรูปเราจะทิ้งน้ำหนักลงข้างหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้เรายืนได้หรือเปล่าผมเรายืนให้ดูแล้วกันประมาณ
ครับ หลุดเฟรม
วันนี้อ่ะเรายืนนี้ปุ๊บเราแบบปุ๊บเน่อย่างเงี้ย
<laughs> อืมอืมอืม
ลงขาข้างหนึ่งแบบนี้หรือว่าปุ๊บอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งให้มันเป็นตัว
อ่า อ่า
S ไหมครับคุณหมอ
อ่าโอเค ถ้าเกิดว่าหลังเรายังมี flexibility อยู่ ไม่เป็นครับ
อืม
หรือเป็นก็เป็นน้อยในระดับที่ไม่ต้องแก้ไขอะไรเดี๋ยวพอเราไปทำกิจกรรมปกติที่ไม่ได้โพสท่าเดี๋ยวมันก็หาย ประมาณนั้นแต่บางคนนะครับมีปัญหาเรื่องขาสั้นยาวไม่เท่ากัน
อื
แล้วชอบทิ้งข้างในข้างนึงมากเกินไปเหมือนกับรองเท้าพื้นข้างในก็จะสึกมากเกินไปอย่างเงี้ยก็อาจจะ compensate หมายว่าตัวหลังอาจจะ compensate หลังคด เพื่อรักษาแนวสมดุลของตัวเองได้เหมือนกัน
อืม
ถ้าสมมติเราไปแก้หลังเขาอย่างเดียว ก็ไม่หายถูกไหมก็ต้องไปแก้ที่ขาด้วยที่สั้นยาวไม่เท่ากัน ก็มีเหมือนกันครับ
คือร่างกายเราฉลาดนะจริงๆร่างกายเราพยายามแบบ
จริงๆใช่ครับ
balance มันอะ
ร่างกายเราพยายาม balance กันอยู่แล้วครับโอเคแต่ถ้าสมมุติว่ามันคดมุมเดียว อย่างเช่นคดช่วงอกเป็นตัว C
มันเป็นยังไงครับ
ก็คือหลังตรงเนาะแต่พอขึ้นมาตัวอกอ่ะมันเบี้ยวไปอย่างนี้เลย คราวนี้
อย่างนี้เหรอคุณหมอ
เคส ใช่ใช่
อ๋อสมมติว่ามันอย่างนี้เรามันอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
เอียงเอียงข้างอย่างนี้เหรอ
อ่าคนไม่เป็นก็จะทำยากนิดนึงครับเพราะว่า
อ๋อ
component ของการคดเนี่ยมันไม่ได้มีแต่คดนะอย่าลืมว่าร่างกายเราเป็นหลายสามมิติ
อือฮึ
มันคดแล้วมันก็หมุนด้วย มันบิดด้วยมันมี rotation ด้วย
นึกภาพไม่ออก
คือนอกจากจะซ้ายขวาใช่ไหม มันยังมีอย่างนี้ด้วยนะ
อ๋อเบี้ยวด้วยเอียงซ้ายหน้าหลัง
เบี้ยวด้วย เหมือนเดิมเพื่อ compensate เพื่อที่จะปรับตัวให้ร่างกายสู่สมดุลมากที่สุดเพราะฉะนั้นที่สังเกตได้ง่ายเนี่ยก็คือ
ครับ
คนที่เป็น curve เดียว ไหล่ก็จะเบี้ยวหรือว่าบางคนมาด้วยคอเอียงทำไมยืนแล้วคอเอียงหรือไม่บางคนอาจจะไหล่เท่ากันก็ได้แต่มาด้วยคอเอียง ก็ compensate เหมือนกันทำไมยืนคอเอียงจัง ถ่ายรูปก็คอเอียงทุกรูปเลยสมัยก่อนไม่เป็น ก็รายนี้ก็อาจจะมีความคดซ่อนอยู่แล้วหน่อยๆแล้วก็พอเราทำงานเราอาจจะทำงานข้างในข้างหนึ่งมากเกินไปคราวนี้ค้างเลยคราวนี้ก็มีได้เหมือนกัน
อ๋อเพราะฉะนั้นเราสังเกตแล้วเรารู้แล้วแหละว่าเราต้องดูตัวเองยังไง
ครับ
เรารู้แล้วสาเหตุมันคืออะไรมันอาจจะมาจากแบบโอเคท่านั่งของเราหรือว่ามันอาจจะมาตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นแก้ไขแล้วครับคุณหมอหรือป้องกัน
โอเค
ทำยังไงได้บ้าง
โอเคแก้ไขเนาะสมมติเอาในรายที่เป็นไม่มากแล้วกันนะครับ ตามคำนิยามคือไม่เกิน20
20คืออายุ
องศา
อ๋อ
องศาไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็ตามนะครับ ถ้าไม่มีอาการไม่ต้องไปแก้มันก็ได้
แป๊บหนึ่ง20องศาผมจะวัดยังไงครับคุณหมอ
อันนี้ก็ต้องเอ็กซเรย์ก่อนครับเอ็กซเรย์เนี่ยก็ต้องเป็นเอ็กซเรย์ที่เรียกว่า whole spine ท่ายืนเพื่อที่จะได้ เขาเรียกว่า gravity เราจะได้ทำให้ curve นี่มันชัดเจนนะครับเสร็จแล้วมันก็จะมีมุมที่เรียกว่า Cobb angle
อือฮึ
COBB Cobb angle ซึ่งอันนี้ต้องให้คุณหมอวัด ให้รังสีแพทย์วัดให้นักกายภาพที่เขาเล่นเรื่องนี้ วัดเราก็จะได้มุมออกมานะครับยากนิดนึง tricky หน่อย
ผมเคยไปของพญาไทนี่แหละที่เขาจะมีเป็นเหมือนเลเซอร์แล้วก็ตีตาราง
ๆครับ อือฮึอือฮึ
อันนั้นคือเกี่ยวกันไหมครับ
โอเคอันนั้น
ที่เขาจะดูแบบโอเคเราเอียงไหมไม่เอียงไหม
โอเค โอเค อันนั้นเขาเรียกว่าจะเป็นการ assessment คนไข้ในกรณีที่ว่าไม่มีเอ็กซเรย์
อื
ให้คนไข้ใส่ชุดที่รัดรูปนิดนึงเนาะแล้วเราก็เอาเลเซอร์ช่างเนี่ยมาจับดูว่าตัวเบี้ยวหรือเปล่า อันนี้ก็ใช้ได้ ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นไม่เยอะ เพราะว่าเบี้ยวนิดหน่อย
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ใช้ชีวิตมาตามปกติ มา check up เข้าโปรแกรมฟิตใช่ไหม
ใช่ใช่ตอนนั้นไป
พูดถึงโปรแกรมฟิตเนอะ
ใช่ครับตอนนั้นไปลองดู
ซึ่งโปรแกรมนี้คือเป็นโปรแกรมที่ดีมากเลยอะสามารถสกรีนคนไข้เข้ามาหาผม แล้วก็ทำเอ็กซเรย์ whole spine ได้หลายคน คราวนี้ก็จะ ได้รู้แล้วว่าจริงๆแล้วมันตัวเบี้ยวเนี่ยเป็นจากคด หลังคดหรือว่าเบี้ยวจากการที่เราใช้กล้ามเนื้อ ไม่ balance กันมากกว่า ซึ่งส่วนมากจริงๆนะคือจริงๆไม่ต้องกังวลเยอะครับ ส่วนมากตัวเบี้ยวเนี่ยเป็นจากกล้ามเนื้อมันไม่ balance ครับ ไปกายภาพหาย
อือฮึ
ไปกายภาพหายนะครับ
โอเคเพราะฉะนั้นไม่เกิน20องศา
ไม่ต้องทำอะไรถ้าไม่มีอาการนะครับ แต่ถ้าอยากทำก็ได้พิลาเทส โยคะ weight training ให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงและสมดุล เดี๋ยวมันจะฟื้นกลับมาได้ครับ คือผมเองก็เคยเห็นในคนไข้ที่เขาไปพยายามรักษาด้วยตัวเองเนาะไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม curve มันลดลงก็มี โอเค
คือแฟนผมเนี่ยตอนแรกเขาเป็นคนแบบหลังค่อมหลังเอียงเงี้ย
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าใส่เสื้อผ้าแล้วมันไม่สวย
อ่า
เขาเลยไปเล่นพิลาทิสกับไปเล่นโยคะ
ครับ
เพื่อนๆพอไม่ได้เจอปีสองปีเพื่อนบอกว่าทำไมหลังดูตรงขึ้น
ดีขึ้นไหมครับ ครับ
แสดงว่ามันก็ช่วยได้เยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ ตัวสูงขึ้นด้วยนะ
อ๋อเหรอครับ
ลองไปเช็คดู
ผมไม่น่าแหละตอนเนี้ยที่ผมไปเล่นอ่ะเขาจะมีคลาสแบบบอกว่าแบบคลาสเพิ่มความสูง
อ่า
ผมว่าโอ้ยมันจะไปสูงขึ้นได้จริงๆเหรอเราก็อายุเท่านี้แล้ว
โอเค โอเค ก็นึกภาพตัว S อะเป็นสปริงใช่ไหม เรากดไว้ก็ S เพิ่ม พอยืดก็ S หาย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นหลักการรักษาเนี่ยจริงๆไม่มีอะไรครับ จับมันยืดมา
ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจที่สุดเลยคือว่าสูงขึ้นนะครับ
สูงขึ้นครับ สูงขึ้นถ้าเราทำอย่างถูกวิธี
<laughs> อันนี้ ไปทำกันดีกว่าทุกคนออกกำลังกายกัน
สูงขึ้น แต่มันไม่ง่ายขนาดนั้น ไม่ง่ายเพราะว่าจับยืดแล้วหายไม่ใช่อย่างนั้น มันก็ต้องมีเทคนิคนะครับ ในการที่จะรักษามุมในแต่ละ part ไม่เท่ากัน อกก็ต้องแบบนึง เอวก็ต้องแบบนึง อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่านักกายภาพที่เขามีความเชี่ยวชาญเขาจะเป็นคนจัดการให้นะครับ
คือเวลาที่เราแบบตัวคดตัวเบี้ยวอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
พอเราสร้างกล้ามเนื้อปุ๊บมันก็จะไปช่วยพยุงให้มัน ตรงขึ้นใช่ไหมคุณหมอ
ถูกต้อง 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 เขาเรียกว่า lengthening
อันนี้แปลว่าอะไรครับ
lengthening แปลว่าการยืดทำ spinal lengthening มันจะไม่ใช่ว่า เอาผ้าขาวม้ามาผูกหัวเอาดึงอย่างนั้นไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
ดึงให้มันตรงขึ้น
อันนั้นนะชั่วคราว อันนั้นนะชั่วคราวเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน อาจจะรู้สึก relax ชั่วคราว แต่พอเรากลับมายืนแล้วเป็นไง ก็อาจจะเหมือนเดิม ถ้าเราแก้ผิดวิธีนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่แบบ ประมาณ 20-40 องศา อันนี้ตามคำนิยามนะครับ ถ้ามีอาการ หรือว่าเป็นในเด็กที่ ยังโตไม่เต็มที่เนาะ แล้ว curve เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นมากขึ้น อันนี้ก็ต้องปรึกษาคุณหมอ เฉพาะทางกระดูกสันหลัง
อืม
เพื่อให้เขาติดตามอาการและอาจจะต้องมีการ ใส่ brace
เหรอครับ
brace เนี่ยเรียกว่าเฝือกที่เป็นเฝือกที่ต้องปรับ แล้วก็ตัดตามบุคคลเป็น custom made brace นะครับ เพื่อที่จะ ดันไว้
หมายถึงใส่ตรงเอวเนี่ยเหรอครับ
ใส่ทั้งอกเลยครับใส่ทั้งตัวเลยเพื่อดันไว้
เหมือนใส่ชุดเกราะเนี่ยครับผม
เหมือนใส่ชุดเกราะ เพื่อที่จะไม่ให้ curve เนี่ยมันไปมากกว่าเดิม ใส่จนกว่าเด็กคนนั้นนะครับอันนี้พูดถึงในรายที่เป็นเด็กเนาะ โตเต็มที่แล้วแล้วพอถอดออกมาปุ๊บบางที curve ก็ไม่เปลี่ยนก็รักษาได้เหมือนกัน
อ๋อเหมือนกระดูกเขายัง อ่อนอยู่
ยังพอปรับได้ยังพอปรับได้
แล้วก็เลยเหมือนดามไว้
ใช่ครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือร่วมกับการกายภาพบำบัดด้วยไม่ใช่ว่าใส่เกราะอย่างเดียวแล้วจะหายใส่เกราะชุดเดียวหายเลยไม่มี
ก็คือว่าผมต้องใส่ไว้ทั้งวันเลยเหรอครับ
ใช่ครับในรายที่คุณหมอเห็นสมควรแล้วว่าจะต้องใส่คือ curve มันดูจะมากขึ้นแล้วเด็กยังโตไม่เต็มที่อ่ะ การใส่ดัดไว้23ชั่วโมงต่อวันอาจจะช่วยได้
ก็แปลว่าชั่วโมงนึงที่ไม่ใส่คือตอนไปอาบน้ำ
อาบน้ำ ทำความสะอาดร่างกาย
เขาต้องใส่ไว้กี่ปีอะคุณหมออย่างเงี้ยหรือว่าแล้วแต่เลย
โอเค เด็กแต่ละคนจะใส่ไม่เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับความหนักขึ้นอยู่กับ curve มาก curve น้อยขึ้นอยู่กับว่าสัญญาณของการโตเต็มวัยอ่ะมาหรือยัง ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของ กายอุปกรณ์คุณหมอกระดูกเฉพาะทางและก็กายภาพบำบัดคนไข้หลายๆคนก็ หายได้นะครับโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดถ้า curve มันแย่จริงๆคือมันมากแล้วแล้วก็แนวโน้มอนาคตเนี่ยมีปัญหาแน่ๆเกิน45องศา หรือ43 44แต่มันไม่ไหวแล้วคุณหมอหลายๆท่านก็จะแนะนำว่าถ้ากายภาพไม่หายใส่เกราะไม่หายก็ต้องผ่าตัดนะ
ผ่าตัดคือทำยังไงครับคุณหมอแบบไปบิดกระดูกเหรอครับ
โอเค ใช่ครับ ผ่าตัดจัดกระดูก
อันนี้คือต้องเป็นผ่าตัดใหญ่เลยเหรอครับ
ใช่ครับเป็นผ่าตัดใหญ่เลยแล้วก็ต้องมีการคุยกับคุณพ่อคุณแม่ดีๆว่าความคาดหวังคืออะไรนะครับการผ่าตัดเนี่ยคือเราจะไม่ให้มันไปมากกว่านี้ คุณพ่อคุณแม่หลายๆคนอาจจะคาดหวังว่าผ่าแล้วให้ตรงไปเลยเป๊ะเลยนะครับ 100% เลยอันนี้คุณหมอหลายๆท่านก็จะตอบว่าไม่ได้ เพราะว่าถ้าบางที over correction กลายเป็นผลเสียก็มีนะครับ ก็ส่วนน้อยครับที่จะต้องมาผ่าส่วนมากก็จะสามารถทำกายภาพบำบัดหรือว่าใส่เกราะก็ค่อนข้างหายนะครับประมาณนั้น
เพราะฉะนั้นก็ปรึกษาคุณหมอผมว่าดีที่สุดแหละนะครับเมื่อสักครู่นี้บอกว่าเป็นเรื่องของเด็กละ
ใช่ครับ ครับ
แล้วสมมติถ้าเกิดเราเป็นผู้ใหญ่
ครับ
เริ่มอายุเยอะละกระดูกมันแข็งละ
ครับ
ถ้าเกิดมันเป็นมันต้องแก้ไขยังไงครับ
โอเคคราวนี้สาเหตุของการเกิดของผู้ใหญ่เนาะมันจะต่างกันกับเด็ก
อืม
เด็กเนี่ยมันเป็นเองเป็นจากช่วงอายุที่มันโตเร็ว แต่ผู้ใหญ่เนี่ยแน่นอนครับตรากตรำทำงานใช้ชีวิตในท่าที่ผิดๆเดิมๆ หมอนรองกระดูกเสื่อม กระดูกบางกระดูกพรุนไม่ได้รับการทรีทเมนต์ ปล่อยปละละเลยไม่ดูแลตัวเอง ไม่ออกกำลังกายทำงานเสร็จกลับบ้านไป นอนบนโซฟาขาพาดโต๊ะ
ตัวเบี้ยวอีก
กดตัวเบี้ยวอีกหน้ามือ นอน แล้วเราคิดดูเวลาเราทำแบบนี้ไปนานๆนะเป็นหลายๆปีติดต่อกันร่างกายมันจำครับ ร่างกายมันจำ
เป็น muscle memory ไป
เวลานอนก็ต้องนอนหมอนสูงนอนหมอนเตี้ยแล้วมันงัดมันแอ่นเพราะว่าร่างกายขาด flexibility เพราะฉะนั้นสาเหตุของเด็กเนี่ยก็คือเป็นเองใช่ครับ
อือฮึ
แต่สาเหตุของผู้ใหญ่เนี่ยที่มันคดเนี่ย หมอนรองกระดูกเสื่อม กระดูกบางและยุบเคยได้ยินไหมกระดูกมันบาง
กระดูกบางเคยได้ยินกระดูกยุบยังไม่เคยได้ยิน
แล้วก็ยุบไปเอง ยุบนี่คือไม่ได้บางทีไม่ได้เกิดอุบัติเหตุเลยนะครับ
ครับ
มันยุบไปเองครับแล้วบางทียุบเนี่ยยุบฝั่งเดียว พอยุบอีกฝั่งหนึ่งร่างกายก็ปรับตัวก็มายุบอีกข้างหนึ่ง ก็ยุบอีกฝั่งหนึ่งกลายเป็นตัว
มันก็
S ได้เหมือนกัน
เราก็เตี้ยลงด้วยเหมือนกันเพราะว่ากระดูกมันฟุบลงมา
ถูกต้องครับ มันย่นลงมาครับก็เตี้ยลงเพราะฉะนั้นอย่างที่เล่าให้ฟังใน EP ที่แล้วว่า10 ปีเตี้ย1 เซนแต่ถ้ามีภาวะหลังคดกระดูกพรุนกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงร่วมด้วยมันอาจจะ มากกว่านั้นเร็วมากกว่านั้นอันนี้ก็ต้องพบแพทย์แหละ
น่าจะเหมือนแบบอาม่าผมอย่างเงี้ยเขามีลูก9 คน
ครับ
ทำให้กระดูกบางแล้วก็กระดูกทรุดจากตอนแรกสูงๆก็เหลือตัวนิดเดียว
ใช่ครับ
อ๋อ
ประมาณนั้นเลยประมาณนั้นเลย
ครับ แล้วเมื่อกี้คุณหมอแตะในเรื่องของการนอนหมอนสูง
ครับ
การนอนที่ถูกต้องมันต้องนอนหมอนประมาณไหนครับ
โอเคเอาจริงๆนะ เรื่องหมอนเรื่องที่นอนเนี่ยอันเนี้ยเป็น topic ที่คุยกันได้อีกหลาย EP เลยเพราะว่ามันไม่จบไม่สิ้น
ใครอยากฟังก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับเผื่อทำ EP แยกไป
มันไม่จบไม่สิ้นจริงๆครับเราคิดว่าหมอนนี้ดีแล้วเราคิดว่าเตียงนี้ดีแล้วแต่ปรากฏว่าไปนอนปวดหลังมากกว่าเดิมก็มีเพราะฉะนั้นเรื่องที่นอนเรื่องหมอนเนี่ยผมเรียกว่ามันเป็นเรื่องที่ customize มากๆเลยนะครับ คนที่นอนหมอนสูงเพราะว่าเขาสบายแต่ถ้าผมไปสั่งว่าเฮ้ยห้ามนอนหมอนสูงนะเขาอาจจะปวดและแย่มากกว่าเดิม บางคนอาจจะนอนหมอนสูงเพราะว่าคอเขาอะอย่างที่ผมบอกครับ นั่งยื่นมานานพอเวลาลุกขึ้นมาก็ยังยื่นอยู่จะให้ไปนอนหมอนเตี้ยได้ยังไงเพื่อนผมเนี่ยมีคนหนึ่ง นอนหมอนโรงแรมไม่ได้เพราะโรงแรม5ดาวบางทีหมอนมันยุบถูกไหม
อือฮึ
นอนปุ๊บปวด
อ๋อว่าคอเป็นอย่างนี้ปุ๊บอย่างนี้ปุ๊บถ้าเกิดหมอนมันเตี้ยปุ๊บมันนี้ก็เงยขึ้นมา
มันเตี้ย แอน แล้วก็บางคนมีหลังคดไปนอนบนเตียงนุ่มอ่ะมันจมมันไม่ support เราสุดท้ายหนีลงมานอนข้างล่างบนพื้น แล้วก็เอาหมอนสูงๆเอาขอหมอนแม่บ้านมาหลายๆอันเพื่อให้ชดเชยกับความปวด
อืม ครับ
นะครับประมาณนั้น
อืมอ่ะเราพูดถึงการแก้ไขกันไปแล้วนะครับพูดถึงวิธีการป้องกันกันบ้าง
ครับ โอเค เด็กถ้ามันเป็นแล้วป้องกันไม่ได้
อืมอ้าวเหรอ
ถ้ามันเป็นแล้วนะครับคือถ้าเป็นแบบเป็น เขาเรียกว่าเป็นหลังคดที่เกิดในวัยรุ่นนะครับ
ครับ
ป้องกันไม่ได้นะครับก็ต้องมารักษาเลยเราอาจจะแนะนำเขาว่า อย่ายกของหนักมากอย่าเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ทำได้แค่นี้กินอาหารให้เพียงพอวิตามินดีแคลเซียมก็ต้องถึงนะครับแล้วก็อย่าไปใช้ชีวิตเสี่ยงเพราะว่าเดี๋ยวพอมันมีอุบัติเหตุเนี่ยอาจจะทำให้เป็นมากกว่าเดิมแล้วก็ fail treatment ที่เรากำลังทำอยู่ป้องกันไม่ได้อันนี้ก็ต้องเสียใจด้วยแต่มันจะไม่แย่ลงได้ถ้าเราทำอย่างถูกวิธีนะครับ
อืม ครับ
ส่วนในผู้ใหญ่อันนี้ผมก็จะบอกว่าป้องกันได้ป้องกันได้ ใช้ชีวิตให้ balance ครับ เอาง่ายๆเลยใช้ชีวิตให้ balance นะครับทำงานก็อย่าตรากตรำมากเกินไป รู้จักวิธีการออกกำลังกายที่ถูกวิธี strengthening weight training เนาะ stretching นะครับแล้วก็ endurance ถ้า3ปัจจัยนี้ครบนะครับต่อให้หลังคดนะ ร่างกายก็แข็งแรงอยู่ได้ จะเห็นว่านักกีฬาหลายๆคนก็หลังคดถ้าไปสังเกตดูดีๆระดับโลกเนี่ยบางคนหลังคดเลยแต่ทำอะไรเขาไม่ได้
เพราะเขามีกล้ามเนื้อที่คอย support อยู่มีตัวร่างกายที่แข็งแรงที่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดูแลมันได้อยู่
ใช่ครับกล้ามเนื้อเนี่ยมันปรับตัวจนพอดีแล้ว กลับกันแต่กลับกันว่าถ้าเราไปเอานักกีฬาเหล่านั้น มาแก้หลังคดอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้สนใจว่าเขาเนี่ยปรับตัวมานานแล้วแข็งแรงแล้วเขาอาจจะแย่ลงก็ได้ performance อาจจะ drop นะครับแต่ถ้าสมมุติว่านักกีฬาเหล่านั้น หรือว่าคนเหล่านั้นเลยช่วงที่กล้ามเนื้อแข็งแรงไปแล้วอันนี้อาจจะมีปัญหาได้ อาจจะมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกครับ ใช้ชีวิตให้ balance ครับออกกำลังกายให้สมดุลกินอาหารให้เพียงพอแน่นอนว่าการที่เราจะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงเนาะกระดูกแข็งแรงก็ต้องอาหารต้องถึง
มันต้องกินอะไรยังไงบ้างครับ
โอเคอาหารที่มีแคลเซียมสูงอาหารที่มีวิตามินดีสูงอาหารที่มีวิตามินเคสูง อาหารที่มีโปรตีนสูงนะครับลดน้ำตาล ลดของหวานนะครับ ออกกำลังกายแบบพอดีไม่ใช่ออกกำลังกายเพื่อชดเชยสิ่งที่กินไป บางทีการที่เราทำแบบนั้นอาจจะทำให้ร่างกายเราบาดเจ็บก็ได้พอบาดเจ็บปุ๊บ สมมตินะบาดเจ็บแล้วหมอนรองกระดูกปิ้นใช่ไหมตัวเราก็เบี้ยวใช่ไหม พอเบี้ยวแล้วเราก็คดนะฮะ แล้วพอไปหาหมอก็สั่งนู่นสั่งนี่ไม่อยากทำอีกเงี้ยก็กินยาไปเรื่อยๆมันก็ไม่หายครับสุดท้ายก็ต้องมาปรับพฤติกรรมอยู่ดี
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราคุยกันเรื่องของหลังคดกันไปแล้วนะครับเมื่อ EP ที่เราทำเรื่องของหลังค่อมกันไปผมว่าทั้งสองหัวข้อนี้มัน
ครับ
relate กันได้
relate กันจริงๆเป็นเรื่องเดียวกัน
มันเชื่อมโยงกันได้ ก็อยากให้ฟังทั้ง EP ที่แล้วแล้วก็ EP นี้กันด้วยจะได้เข้าใจร่างกายไม่ใช่แค่ตัวเราเพิ่มขึ้นแต่ว่า
ใช่ครับ ครับ
ผู้ใหญ่ที่บ้านด้วยแหละนะเพราะเราก็ไม่อยากให้เขาแบบพอแก่ไปปุ๊บเราต้องไปดูแลเขาเยอะมากทุกคนเดินดูเองดูแลตัวเองไม่ได้เลยแบบนี้นะครับเขาจะได้ดูแลตัวเองได้ด้วยเขาจะได้มีความสุขมากขึ้นด้วยผมว่านี่สำคัญที่สุด
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเห็นด้วยเลยครับ
ครับคุณหมอมีอะไรอยากฝากทิ้งท้ายไว้ไหมครับสำหรับ EP นี้
ผมก็อยากฝากไว้ว่าถ้าเราได้รับการวินิจฉัยแล้วเนาะว่ามันเป็นหลังคดนะครับไม่ต้องตกใจเยอะ ใจเย็นๆครับค่อยๆค่อยๆหาทางออกมันแก้ได้ครับมันแก้ได้ ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมก็ตามนะครับส่วนวิธีการป้องกัน ในการที่จะไม่ให้เป็นหลังคดเพิ่มขึ้นในผู้ใหญ่เนาะก็อย่างที่บอกครับต้องใช้ชีวิตให้สมดุลกินอาหารให้เพียงพอแล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอและถูกต้อง เหล่านี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงเนาะ
ครับ
ถึงแม้ว่าเป็นแล้วนิดหน่อยเดี๋ยวมันก็จะหายเองได้ครับในบางคน
นะเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครที่
ไม่ต้องห่วงครับ
อยากรู้อะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่เพิ่งจะเปิดมาตอนท้ายนะครับกลับไปดูตั้งแต่แรกเพราะเราพูดตั้งแต่สาเหตุทุกอย่างกันไปหมดแล้วจนถึงวิธีการแก้ไขกันด้วยนะครับแล้วก็สามารถไปเจอคุณหมอเอกก็ได้นะครับที่โรงพยาบาลพญาไทพหลโยธินด้วย
ใช่ครับได้เลย
นะครับก็ไปเจอกันได้
ยินดี
วันไหนยังไงบ้างครับคุณหมอ
โอเคก็แนะนำว่าให้โทรถามก่อนนะครับเพราะว่าหมอกระดูกเนี่ยเป็นหมอผ่าตัดเนาะบางทีติดเคสอย่างเงี้ยเราอาจจะรบกวนเวลา OPD ปกติ ก็แนะนำว่าให้ติดต่อ Call center ได้เลยครับ
โอเคนะครับต้องขอบคุณคุณหมอเอกด้วยนะครับแล้วขอบคุณทุกคนด้วยที่ติดตามพญาไท Health Fact Podcast มานะครับอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวเราจะรวบรวมเอาคำถามต่างๆไปทำ EP เพิ่มเติมหลังจากนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับคุณหมอขอบคุณครับ
ยินดีครับขอบคุณมากเลยครับ
เจอกัน EP หน้าครับ